อำเภอเมืองหนองคาย หนองคาย เกษตรอุตสาหกรรม วัฒนธรรมรุ่งเรือง เมืองท่องเที่ยวลุ่มน้ำโขง ที่ตั้งและอาณาเขต อำเภอเมืองหนองคาย เป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดหนองคายในจำนวน เก้า อำเภอ ซึ่งประกอบด้วย อำเภอเมืองหนองคาย อำเภอท่าบ่อ อำเภอโพนพิสัย อำเภอศรีเชียงใหม่ อำเภอสังคม อำเภอรัตนวาปี อำเภอโพตาก อำเภอสะไคร และอำเภอเฝ้าไร่ อำเภอเมืองหนองคายตั้งอยู่ตอนกลางของจังหวัด ที่ทอดยาวตามลำน้ำโขง มีอาณาเขตติดต่อกับเขตการปกครองข้างเคียงดังต่อไปนี้ ทิศเหนือ ติดต่อกับนครหลวงเวียงจันทน์ ประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ทิศตะวันออก ติดต่อกับอำเภอโพนวิสัย และอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานี ทิศใต้ติดต่อกับอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานี และอำเภอสะไคร ทิศตะวันตกติดต่อกับอำเภอท่าบ่อ แบ่งเขตการปกครองย่อยออกเป็น สิบสี่ ตำบล หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด หมู่บ้าน ได้แก่ หนึ่ง ตำบลโพชัย จำนวน แปด หมู่บ้าน สอง ตำบลกวนวัน จำนวน เจ็ด หมู่บ้าน สาม ตำบลเวียงคุก จำนวน แปด หมู่บ้าน สี่ ตำบลวัดธาตุ จำนวน สิบสี่ หมู่บ้าน ห้า ตำบลหาดคำ จำนวน สิบสาม หมู่บ้าน หก ตำบลหินโงม จำนวน แปด หมู่บ้าน เจ็ด ตำบลบ้านเดื่อ จำนวน สิบหก หมู่บ้าน แปด ตำบลค่ายบกหวาน จำนวน สิบหก หมู่บ้าน เก้า ตำบลโพนสว่าง จำนวน สิบ หมู่บ้าน สิบ ตำบลพระธาตุบังพวน จำนวน สิบสี่ หมู่บ้าน สิบเอ็ด ตำบลหนองกอมเกาะ จำนวน สิบเอ็ด หมู่บ้าน สิบสอง ตำบลปะโค จำนวน เจ็ด หมู่บ้าน สิบสาม ตำบลเมืองหมี จำนวน เจ็ด หมู่บ้าน และ สิบสี่ ตำบลสีกาย จำนวน แปด หมู่บ้าน รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด หมู่บ้าน การปกครองส่วนท้องถิ่น แบ่งออกเป็น เทศบาลเมืองจำนวน หนึ่ง แห่ง มีชุมชนจำนวน สี่สิบสาม แห่ง เทศบาลตำบลจำนวน แปด แห่ง และองค์การบริหารส่วนตำบลจำนวน เจ็ด แห่ง สภาพทั่วไปทางภูมิศาสตร์ สภาพพื้นที่เป็นที่ลุ่มประมาณร้อยละแปดสิบห้า พื้นที่โดยทั่วไปมีสภาพเป็นดินทราย สภาพป่ามีน้อยมาก ไม่มีภูเขา แหล่งน้ำที่สำคัญสองสาย คือแม่น้ำโขงและลำน้ำสวย นอกจากนี้ยังมีลำห้วยอื่นๆ ที่เป็นส่วนสำคัญในการทำการเกษตร คือ ลำห้วยคุก ลำห้วยวังฮู ลำห้วยเหล่า บึงหนองคาย และหนองกอมเกาะ ประชากรและอาชีพ อำเภอเมืองหนองคาย มีประชากรทั้งหมด หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดร้อยแปดสิบ คน ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทางการเกษตร ด้วยสภาพพื้นที่ส่วนใหญ่อยู่ในที่ลุ่ม และได้รับน้ำจากแหล่งน้ำสำคัญ ทำให้สามารถทำนาได้ปีละสองครั้ง ได้โดยอาศัยโครงการสูบน้ำด้วยกำลังไฟฟ้าจากลำน้ำโขง ทำสวน ทำไร่ การประมงแหล่งน้ำสำคัญ โดยเฉพาะการเลี้ยงปลาในกระชังในลำน้ำโขง นอกจากนั้นยังมีอาชีพค้าขาย โดยเฉพาะคนไทยเชื้อสายจีน และคนไทยเชื้อสายเวียดนาม รายได้ประชากรเฉลี่ยต่อหัวอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยสิบหก บาท สามสิบสอง สตางค์ ต่อคนต่อปี เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษ คณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษ ได้มีมติเห็นชอบให้จังหวัดหนองคาย เป็นพื้นที่ที่มีศักยภาพเหมาะสมในการจัดตั้งเป็นเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษระยะที่สอง โดยประกาศคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษที่ สองทับสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้ประกาศให้จังหวัดหนองคาย เป็นเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษหนองคาย จำนวน สิบสาม ตำบล อยู่ในเขตอำเภอเมือง สิบสอง ตำบล การคมนาคมและการเดินทาง อำเภอเมืองหนองคาย มีระยะห่างจากกรุงเทพมหานคร หกร้อยสิบห้า กิโลเมตร การเดินทางจากกรุงเทพมหานคร สามารถใช้เส้นทางถนนวิภาวดีรังสิต ผ่านจังหวัดสระบุรี เลี้ยวขวา ใช้เส้นทางถนนมิตรภาพ ผ่านจังหวัดนครราชสีมา ขอนแก่น อุดรธานี นอกจากนั้นยังสามารถใช้การคมนาคมขนส่งมวลชน โดยทางท่าอากาศยาน สามารถเดินทางด้วยสายการบินไทยสมาย บางกอกแอร์เวย์ส จากสนามบินสุวรรณภูมิ หรือสายการบินนกแอร์ แอร์เอเชีย และไทยไลออนแอร์ จากสนามบินดอนเมือง ถึงสนามบินอุดรธานี และนั่งรถโดยสารรับจ้าง จากสนามบินอุดรธานี ระยะทาง ห้าสิบสี่ กิโลเมตร สู่อำเภอเมืองหนองคาย ทางรถไฟ สามารถใช้บริการรถไฟ จากสถานีหัวลำโพงถึงสถานีหนองคาย เป็นสถานีปลายทาง โดยมีรถไฟบริการขบวนรถด่วนหนึ่งเที่ยว และรถเร็วหนึ่งเที่ยว และรถไฟโดยสารระหว่างประเทศ และในอนาคตจะมีการสร้างรถไฟรางคู่ความเร็วสูงจากคุนหมิง สาธารณรัฐประชาชนจีน ผ่านหลวงพระบาง เชื่อมต่อกับประเทศไทยที่สถานีหนองคาย ทางรถประจำทาง สามารถเดินทางโดยรถยนต์โดยสารประจำทาง จากสถานีขนส่งสายเหนือหมอชิต ถึงสถานีขนส่งจังหวัดหนองคาย มีรถบริการมากกว่าวันละ ยี่สิบ เที่ยว ทั้งของรัฐและเอกชน นอกจากนั้นยังสามารถใช้รถโดยสารไปยังจังหวัดสำคัญสำคัญในภาคเหนือ กลาง อีสาน และใต้ เช่นภูเก็ต หาดใหญ่ ตราด อุบลราชธานี เชียงใหม่ กาญจนบุรี เป็นต้น สถานที่ท่องเที่ยวในอำเภอเมืองหนองคาย หลวงพ่อพระไสย หลวงพ่อพระไสย ประดิษฐานในพระอุโบสถ วัดโพชัยพระอารามหลวง เป็นพระพุทธรูปที่มีพุทธลักษณะงดงาม ตามรูปแบบศิลปะล้านช้าง หล่อด้วยทองสีสุก เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของประชาชนชาวหนองคาย และนครหลวงเวียงจันทร์ จะมีการสมโภชทุกปีในช่วงเทศกาลสงกรานต์ระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบแปด เมษายน พระธาตุบางพวน ตั้งอยู่ณวัดพระธาตุบางพวน ตำบลพระธาตุบางพวน เป็นพระธาตุศิลปะล้านช้าง สร้างในสมัยพระเจ้าชัยเชษฐาธิราช กษัตริย์แห่งล้านช้าง บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ และในบริเวณเดียวกัน เป็นที่ตั้งของสัตตมหาสถาน ซึ่งเป็นสัตตมหาสถานที่สมบูรณ์แบบที่สุดในโลก พระธาตุล่าหนอง พระธาตุกลางน้ำ เป็นพระธาตุที่กล่าวไว้ในตำนานอุรังคธาตุ สร้างเมื่อปีพุทธศักราช แปด บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ฝ่าบาท เดิมตั้งอยู่ริมตลิ่งวัดธาตุ ต่อมาแม่น้ำโขงได้กัดเซาะตลิ่งพังลง ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบ จึงทำให้ประหนึ่งว่าพระธาตุล่าหนองตั้งอยู่กลางลำน้ำโขง ปัจจุบันเทศบาลเมืองหนองคายได้จำลองพระธาตุล่าหนองมาสร้างที่ริมตลิ่งวัดสิริมหากัจจาย ศาลาแก้วกู่ สวนประติมากรรมปูนปั้นขนาดใหญ่ มีพื้นที่หลายสิบไร่ ปัจจุบันอยู่ในความดูแลของพุทธมามกะสมาคมจังหวัดหนองคาย สถานที่แห่งนี้สร้างขึ้นจากแรงบันดาลใจของพ่อปู่บุญเหลือสุรีรัตน์ เมื่อราวปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ตามความเชื่อว่าหลักคำสอนของทุกๆศาสนา สามารถนำมาผสมผสานกันได้ ตั้งอยู่บนถนนสายหนองคายโพนพิสัย ห่างจากตัวเทศบาลเมืองหนองคายเพียง สาม กิโลเมตร อนุสาวรีย์ป่าพ่อ กรมหลวงประจักษ์ศิลปาคมโปรดให้สร้างขึ้น เป็นอนุสรณ์สถานที่แสดงให้เห็นถึงความสละชีพของทหารไทย และทหารอาสาสมัครชาวเมืองหนองคาย ที่เข้าร่วมสงครามปราบพ่อในสมัยรัชกาลที่ ห้า ตั้งอยู่บริเวณศาลากลางหลังเก่า ปัจจุบันจังหวัดหนองคายได้ปรับปรุงภูมิทัศน์ให้เป็นลานเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสที่ทรงมีพระชนมายุ หกสิบ พรรษา ตลาดท่าเสด็จ หรือตลาดอินโดจีน เป็นสถานที่จำหน่ายสินค้าจากอินโดจีน สินค้าพื้นเมืองและของที่ระลึกของจังหวัดหนองคาย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง สินค้าจากประเทศจีน เวียดนาม และประเทศในกลุ่มประชาคมอาเซียน เปิดจำหน่ายสินค้าตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกา ถึง สิบแปดนาฬิกาทุกวัน พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำจังหวัดหนองคาย ตั้งอยู่ในมหาวิทยาลัยขอนแก่น วิทยาเขตหนองคาย เป็นศูนย์รวบรวมและแสดงพันธุ์สัตว์น้ำของเขตภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ทั้งพันธุ์ปลาน้ำจืด พันธุ์ปลาน้ำเค็ม พันธุ์ไม้น้ำ โดยเฉพาะพันธุ์ปลาในแม่น้ำโขง ที่ตู้ปลาใหญ่ มีการจำลองเป็นเมืองพญานาค เพื่อให้สอดคล้องกับปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาค ซึ่งเกิดขึ้นเป็นประจำทุกปีในจังหวัดหนองคาย